สวัสดีครับน้องๆครับแน่นอนเห็นหน้าพี่อย่างนี้นะครับแน่นอนพี่มีข่าวมาแจ้งน้องๆทุกคนนะครับสำหรับทั้งวงดนตรี TK Music Band Contest และผู้เข้าชมนะครับ เรื่องแรกสำหรับวงดนตรีที่เข้าประกวดนะครับใครยังไม่ส่งใบสมัครนะครับ พี่อนุญาตให้ส่งได้นะครับในวันพรุ่งนี้ที่ห้องฝ่ายปกครองนะครับหรือถ้าใครไม่สะดวกนะครับใน วันพรุ่งนี้ ในรอบออดิชั่นในการลงทะเบียนให้น้องเตรียมเอกสารมาให้ครบถ้วนนะครับแล้วมาสมัครตอนลงทะเบียนได้เลยนะครับแต่ย้ำว่าเอกสารต้องครบถ้วนนะครับถ้าเอกสารขาดตรงจุดไหนนะครับ ถือว่าตัดสิทธิ์ของทุกท่านทันทีนะครับ เรื่องที่สองนะครับสำหรับน้องๆที่ สงสัยว่าเอกสารจะส่งยังไงนะครับรูปนะครับส่งมาที่ w w ส่งมาที่อีเมลนะครับ step together tk at gmail com นะครับย้ำอีกทีครับ step together at tk at gmail com ครับย้ำอีกทีครับ step together tk at gmail com ครับ เรื่อง เรื่องที่อ่าแล้วก็เอกสารนะครับไม่ว่าจะเป็นสำเนาบัตรประชาชนหรือบัตรนักเรียนนะครับให้น้องๆนำมาส่งในวันที่ลงทะเบียนนะครับน้องลงทะเบียนพี่เช็ค แล้วก็ส่งคืนน้องไปน้องมาลงทะเบียนพี่เช็คแล้วส่ง อ่าน้องมอบใบสมัครให้พี่แล้วก็รวมถึงเอกสารให้พี่นะครับพี่เช็คแล้วคืนน้องไปอย่างนี้นะครับนี้ดีสุดถ่ายเอกสารให้เรียบร้อยนะครับเซ็นสำเนาถูกต้องให้เรียบร้อยนะฮะ เรื่องต่อไปนะครับ สำหรับน้องๆที่ยังลังเลว่าเอ๊ะจะสมัครดีไม่สมัครดีนั้น ที่แนะนำนะฮะนี่เป็นเหมือนก้าวแรกนะครับจะชนะไม่ชนะเราไม่ใช่เรื่องสำคัญนะครับสำคัญที่ว่าเรามาแลกเปลี่ยนดนตรีกันเรามาแลกเปลี่ยนแนวความคิดทางด้านดนตรีกันนะครับพี่อยากเห็นอะไรที่หลากหลายเพราะฉะนั้นสมัครเข้ามาเยอะๆครับซึ่งตอนนี้สามารถถามว่ามีคนสมัครมาเยอะแล้วหรือยังแน่นอนครับมีคนมาสมัครมาเยอะมากแล้วแต่ยังไม่พอครับสำหรับ TK Music Band Contest เราอยากเห็นอะไรที่หลากหลายกว่านี้อยากเห็นแนวดนตรีที่หลากหลายอยากเห็นการเล่นดนตรีที่หลากหลายนะครับเพราะฉะนั้น ฝากน้องๆใครที่ยังลังเลใจอย่าลังเลครับสมัครเข้ามาครับ เรื่องต่อมาสำหรับผู้ที่จะเข้าชม มีอยู่ด้วยกันสามประเภทนะครับประเภทแรกนั้นคือน้องๆที่เป็นศิษย์ปัจจุบันของโรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวงวิทยาคมขอร้องให้น้องๆนะครับใส่หรือแต่งกายในชุดที่ถูกระเบียบตั้งแต่หัวจรดเท้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดทูบีชุดพละ หรือชุดนักเรียนนะครับก็ให้แต่งให้ถูกเรียบร้อยนะครับพี่ถึงจะอนุญาตให้เข้านะครับสองนะครับคือผู้ปกครองผู้ปกครองนี้ขอให้ก่อนเข้านะครับเราจะมีบัตร วี ไอ พี ให้กับท่านนะครับท่านต้องแจ้งว่าท่าน เป็นผู้ปกครองของวงไหนนะครับเราจะตรวจสอบจริงๆนะครับขอให้เป็นผู้ปกครองจริงๆเราจะไม่เอาแอบอ้างนะครับเพราะว่า เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยของงานนะฮะสามนะครับสำหรับศิษย์เก่านะฮะที่เป็นศิษย์เก่าก็ขอให้แต่งชุดนักศึกษามานะครับของอสถาบันท่านนะครับ เครื่องแบบของสถาบันท่านมานะครับ แล้วเราก็จะมีบัตรแลก วี ไอ พี แลกบัตรกับท่านเหมือนเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้พกบัตรมาเราก็จะไม่อนุญาตให้เข้านะครับ บัตรนี้จะต้องมีหน้าท่านนะฮะ เพราะนั้นถามว่ามันยุ่งยากไหมมันยุ่งยากครับ แต่ก็เป็นความสะดวกสะดวกเรียบร้อยที่ทางเราต้องการ แล้วก็อยากให้มันเป็นไปแบบระเบียบเรียบร้อย แล้วไม่เกิดปัญหาอะไรขึ้น เพราะฉะนั้น ขอความร่วมมือนะครับ ถือว่า เห็นอกเห็นใจเรานะครับ แล้วก็ อยากให้ทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อย แล้วงานนี้จะได้จัดต่อๆไปทุกๆปีนะครับ แล้วก็ อยากจะฝากนะครับว่าน้องๆที่มีข้อสงสัยหรือมีอะไรที่ยังสงสัย อยู่ไปถามได้ที่แฟนเพจของ Step นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช สเต็ปทูเกเธอร์ ดอท ที เค ย้ำอีกครั้งครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช S สิงคโปร์นะครับ S สิงคโปร์ T Thailand E E Elephant นะครับ P Poland เลขสองครับ G นะครับ G กันปืนนะครับ E Elephant นะครับ T T Thailand H Hot มานะครับ E England นะครับ R นะครับ แล้วก็ dot นะครับ T Thailand แล้วก็ K K King นะครับ เพราะฉะนั้นใครยังไม่ถูกใจช่วยถูกใจด้วยนะครับ เราจะมีข่าวสารมาแจ้งให้กับน้องๆทราบตลอดเวลานะครับ สุดท้ายนี้นะฮะ ฝากนิดนึงน้องที่ยังไม่ได้สมัครอย่าลืม พี่ยังเปิดโอกาสให้น้องสมัครเสมอนะครับ เพราะนั้นใครที่ต้องการจะสมัคร ก็มาสมัครได้ในวันพรุ่งนี้นะครับ เตรียมเอกสารเตรียมใบสมัครมาให้เรียบร้อยแล้วมาเจอกับพี่ที่ห้องฝ่ายปกครองได้เลยนะครับ หรือถ้าใครไม่สะดวกในวันพรุ่งนี้ต้องไปทำบุญวัน ออดิชั่นเตรียมมาตอนลงทะเบียนครับ เตรียมเอกสารให้ครบถ้วนมาสมัครตอนลงทะเบียนได้เลยครับ มากันเยอะๆนะครับ สี่สิบห้าสิบ วงพี่ก็รับครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณพร้อมเจอกันครับสำหรับวันนี้พี่ลาไปก่อนสวัสดีครับ